สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตวิทวรามกุลครับ
ผมชื่อนายนภัสนภัสกรศรีประสิทธิ์ฟิวครับ
ผมชื่อเด็กชายภัครพล อุไรวรตูลครับ พวกผมจากโรงเรียนบ้านชำฆ้อขอนำเสนอผลงานที่มีชื่อว่าปืนยิงยางหรรษาในโครงการ KidBright Thai Toy ผลงานของพวกผม ประกอบไปด้วย สอง ชิ้นคือ หนึ่ง ตัวเป้ายิง และ สอง ส่วนของปืนยิงยาง
โดยในส่วนที่หนึ่ง ตัวเป้ายิงนี้จะประกอบไปด้วย การควบคุมโดยบอร์ด KidBright สองบอร์ด ซึ่งบอร์ดหนึ่งจะเป็นโค้ดโปรแกรมควบคุมเป้ายิง เป็นการกำหนดเป้าตัวที่เลือก ส่วนอีกบอร์ดหนึ่งจะเป็นโค้ดควบคุม scoreboard แสดงผลคะแนน
และในส่วนของปืนยิงยางจะถูกควบคุมโดยบอร์ด KidBright อีกหนึ่งตัว เป็นการควบคุมการนับจำนวนยิงและการยิงของยาง ต่อไปเราจะนำเสนอวิธีการใช้ปืนยิงยางหรรษาครับ เสียบไฟเข้า จะมีเสียงเตือน จะขึ้นชื่อโรงเรียน จะอยู่ในโหมดที่หนึ่งโหมดล็อก ให้กดเข้าไปกดปุ่มแรกเพื่อปลดล็อก จะขึ้น reload ให้กดปุ่มที่สองเพื่อ reload กระสุนจะมีสิบนัด กดยิง จะมีเสียงและ servo จะทำงาน
แล้วก็กดยิง ไปทีละหนึ่ง
กระสุนจะลดไปทีละหนึ่ง พอกระสุนเหลือศูนย์จะขึ้นว่า reload ให้กดปุ่มที่สองเพื่อ reload ถ้าเราจะหยุดเล่นให้กดปุ่มแรกเพื่อเข้าโหมดล็อก ถ้าเกิดเราจะเล่นให้กดปุ่มหนึ่งเพื่อปลดล็อก
เมื่อเสียบไฟเข้าจะมีเสียงเตือนและอยู่ในโหมดพร้อมเล่น โดยโหมดทั้งหมดจะมี สาม โหมด โหมดที่ หนึ่ง คือโหมดพร้อมเล่น โหมดที่ สอง คือโหมดตั้งเวลา และโหมดที่ สาม คือโหมดเลือกคำตอบ หากต้องการเปลี่ยนโหมดให้กดปุ่ม หนึ่ง กดปุ่ม สอง เพื่อตั้งเวลา โดยเวลาจะเพิ่มขึ้นทีละสอง หากถึง หกสิบ เวลาจะกลับไปที่ศูนย์ใหม่
ไม่ต้องรอเสร็จ
เมื่อตั้งเวลาเสร็จให้กดปุ่ม หนึ่ง เพื่อตกลงและเปลี่ยนเป็นโหมดเลือกคำตอบ หาก
เอาต่อไปก่อน
คำตอบมี สาม ข้อ หากเลือกคำตอบเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม หนึ่ง เพื่อตกลงและเปลี่ยนเป็นโหมดพร้อมเล่น
หากเราพร้อมเล่นให้กดปุ่มที่สองเพื่อเล่น และจะขึ้นคำว่า Ready Go หลังจากนั้นจะมีเสียงแจ้งเตือนว่าพร้อมเล่น หากเรากดผิด จะขึ้นกากบาท เพื่อแสดงความหมายว่าผิด แต่ถ้าเกิดหากเรากดถูก จะขึ้นคำว่า True และคะแนนจะขึ้นที่ scoreboard เป็นหนึ่ง หากหมดเวลาจะขึ้นว่า Game Over หากเราอยากหยุดเล่นกลางคัน ให้เรากดปุ่มที่สองเพื่อ cancel เกม และจะขึ้นคำว่า cancel เกม เพื่อหยุด
พวกผมบ้านชำฆ้อสวัสดีครับ
พวกผมบ้านชำฆ้อสวัสดีครับ